โรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพ การศึกษา องค์การมหาชน วันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ประวัติดั้งเดิมจัดตั้งขึ้นโดยความดำริของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กรมตำรวจหมวดตระเวนชายแดนที่ 304 เริ่มปลูกสร้างเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 เป็นโรงเรียนชั่วคราวขนานนามว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาสนวนค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2513 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระราชทานเงินส่วนพระองค์มอบให้ทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน เขต 3 จังหวัดอุบลราชธานี รับมาดำเนินการปลูกสร้างโรงเรียนขึ้นเป็นโรงเรียนถาวร และในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2515 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จมาเปิดโรงเรียนแห่งนี้ ได้พระราชทานนามว่าโรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 เป็นสิริมงคลสืบมาค่ะ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 มีคุณภาพตามมาตรฐาน สานคุณธรรม สร้างสรรค์คนดี อัตลักษณ์โรงเรียน แต่งกายถูกระเบียบ เรียบร้อยกิริยา เอกลักษณ์โรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม ค่านิยมโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้มุ่งสู่มาตรฐาน ร่วมสร้างสรรค์สังคม ปัจจุบันโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 175 คน มีข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน บริหารงานโดย นางสาวศิรินประภาสิงห์ชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 และนางสาววิไลพรบุญภูมิ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 ครับ
ระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนโรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 จัดโครงการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลาง มีโครงสร้างหลักสูตร เพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน เน้นการพัฒนา ในทุกด้าน จัดกิจกรรมค่ายวิชาการ และโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกทุกระดับชั้นค่ะ การเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม การศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด ซึ่งเป็นการเรียนที่ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมโดยใช้สถานการณ์ปัญหานำไปสู่การเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนรู้วางแผน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ กล้าคิด กล้าแสดงออก สามารถคิดวิเคราะห์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ค่ะ มีผลงานหรือชิ้นงานที่ใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอผลงานได้ ผู้เรียนมีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต รวมทั้งส่งเสริมการทดลอง การแข่งขัน ความเป็นเลิศ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจค่ะ
ของเราดำเนินการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการหรือกิจกรรมต่างๆ โดยความร่วมมือกับครอบครัวและชุมชน จนเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ
ที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการโรงเรียน การบริหารจัดการภายในโรงเรียนในรูปแบบมีสุขโมเดล โดยวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA เป็นการบริหารจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งความสุข และการเรียนรู้อย่างยั่งยืน โดยครอบคลุมองค์ประกอบหลัก 6 ด้านได้แก่ M Management การบริหารจัดการตามแบบแผนอย่างมีระบบและมีส่วนร่วม โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากการนิเทศติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการศึกษา ตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้าร่วมการประชุม เพื่อระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ ในการบริหารจัดการเชิงคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของชุมชน และหน่วยงานการศึกษา เพื่อพัฒนาและสนองนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ในศตวรรษที่ 21 มีการจัดสรรงบประมาณ และจัดหาทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบ ตามความเหมาะสม ตามแผนงานในโครงการ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน E Environment การจัดสภาพแวดล้อม และบริบทการเรียนรู้ที่เหมาะสม การพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้พร้อมกับการเรียนรู้ E Evaluation การประเมินผลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการนิเทศภายในอย่างมีคุณภาพ S Social Learning การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น U Utilize Media and Material การใช้สื่อและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาระบบสารสนเทศในการสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดประสบการณ์ จัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ K Knowledge การพัฒนาความรู้ สมรรถนะ และทักษะชีวิตของผู้เรียนอย่างรอบด้าน สนับสนุนให้ครูและบุคลากร พัฒนาตนเอง การทำผลงานให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีสุขโมเดล เป็นแนวทางที่ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน โดยอาศัยหลักการบริหารจัดการแบบองค์รวม และเชื่อมโยงการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน อันนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนในทุกมิติ และการส่งเสริมให้สถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ มีคุณภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริง
มาตรฐานที่ 3 กระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างหลักสูตร การวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย มีการดำเนินการพัฒนาครู ใช้รูปแบบการสอนด้วยกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning หรือดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้แก่ กลุ่ม PLC ของการใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน หรือความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา และการใช้ทักษะชีวิต กลุ่ม PLC ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่ม PLC เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ กลุ่ม PLC การแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าของจำนวน 1-10 กลุ่ม PLC เกมการศึกษาพัฒนาทักษะการจับคู่สัมพันธ์สำหรับเด็กปฐมวัย กลุ่ม PLC การจัดกิจกรรมการเล่าเรื่องจากภาพ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดของเด็กปฐมวัย ทั้งนี้ได้ขยายผลการพัฒนาสู่การสร้างนวัตกรรมและการวิจัยในชั้นเรียนค่ะ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะต่างๆ ที่จำเป็นให้เกิดแก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะการคิด การเขียน ทักษะการแสดงออกความคิดเห็น สรุปผลความรู้และนำเสนอผลงาน โดยใช้สื่อและเทคโนโลยี และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิด การปฏิบัติจริง มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ค่ะ
โรงเรียนกลาโหมราชเสนา 2 ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ที่ให้เกียรติในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพภายนอก ขอขอบพระคุณค่ะ